ครับสวัสดีครับ มารีวิวตัว เค พี สิบสาม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เค สิบสาม รุ่นพัดนะครับ ก็คือจะมีรีโมทนะครับ มีรีโมทแล้วก็ใช้มือถือได้นะครับ ใช้รีโมทได้มือถือได้นะครับ กดเปิดปิดได้นะครับ on off นะครับหรี่แสงได้นะครับ ใครอยากหรี่แสงเบาแสงได้หมดนะครับ โอเคนะครับ เลือกสีนะครับ แดงเขียวฟ้าอิสระ โต้นะครับ control มือถือนะครับ เลือกสีได้ตามใจนะครับ หรี่แสงได้นะครับ เปิดปิดได้นะครับ สไตล์นะครับ เลือกโหมดนะครับ ออโต้นะครับรุ่นนี้ก็จะ ใช้แอปได้ใช้รีโมทได้นะครับมือถือก็ได้นะครับเปิดปิดได้นะครับ ไปเลี้ยวนะครับ ขวาซ้าย ฉุกเฉินนะครับ ไปถอยนะครับ ไปเบรกนะครับ ปรับโหมดได้นะครับ โอเค